โอ้ย เนี่ยแล้วก่อนเนี่ยแล้วกัน
คุณแม่ นี่คุณแม่จะไปรับขวัญใครเนี่ย
ไปซะออกจากบ้านนี้ไปซะ
ฉันอยู่กับลูกชายคุณทำไมเหรอ
อะไรไปชี้หน้าลูกชายออกจากบ้านได้ไง
ชื่อ ชื่ออะไรเนี่ย
ปีติ
ลูกชายปิติไง
ปีติคุณชอบปากกาแม่เรียกชื่อคุณเรียกยากจริงฉันขอเรียกชื่อเล่นเธอมีชื่อเล่นไหมเนี่ย
ตัก
ตักไหนเนี่ย
ตักกะแตนมั้ง ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ยังไงฉันก็ไม่ไปคุณปิติ
คุณแม่ครับ
บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ามายุ่งบ้านนี้
นี่ในเรื่องเขาไม่โหดร้ายขนาดนี้นะ
คุณแม่ครับ
นี่เดินไม่ถนัดเฉยๆเนี่ยถ้าเดินถนัดแล้วเตรียมตัวตายได้เลยนะเนี่ย
อ้าว แล้วอยู่ในบ้านทำไมคุณแม่ใส่ส้นสูงอ่ะ
มันหารองเท้าไม่เจอ
อ้าว
คนรวยหาเท้าไม่เจอ
เดี๋ยวขอถอดรองเท้าก่อนเดี๋ยวเจอดีแน่คุณตั๊กคะยืมรองเท้าหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวฉีกค่ะ
อะไรนะจ๊ะ
เดี๋ยวรองเท้าฉีก
ไม่ใช่คู่ที่เวลาพักเบรกพักอะไรที่เธอใส่อ่ะโอ้นี่เองนี่เองนะจ๊ะ เดี๋ยวขอขอยืมก่อนนะจ๊ะ
ของเขา
โอ้ยตายแล้วมยุราเสวตศิลาใส่ใส่รองเท้าแบบนี้
ตายตายตาย
เหมือนน้องเอ็มนะแท้
ไป
ฉันจะไปไหนนี่บ้านหลังนี้ก็คือบ้านของฉันเหมือนกันลูกชายของคุณก็คือผัวของฉัน
ออกไป บอกกันดีๆไม่ชอบใช่ไหมต้องให้จิกใช่ไหมต้องให้จิกใช่ไหม
ช่วยกันด้วย
แม่
ช่วยกันด้วย
จะไปหรือไม่ไป
ยังไงฉันก็ไม่ไป
นี่เป็นครั้งสุดท้าย จะไปไหมจะไปไหม
เฮ้ย เอา
คุณแม่ใจบาป
ปานดาว
โอ้ยพกยาดม
เนี่ยตกลง ปองดองกันแล้วคุณแม่ปานดาวเธอคุยดีกับคุณแม่มึงสิ
ปิติ
ครับ
ฉันได้หมายมั่นปั้นให้เธอแต่งงานกับอีกคนหนึ่งแล้ว
คุณแม่ผมไม่ได้รักเขา
เขาจะแต่งงานกับสุตา
สรุตาคือใคร
ส้มไงอีกตัวหนึ่ง
รู้แล้วไอ้ไอ้นงถามว่าใครเล่น
ในเรื่องในเรื่อง เออใครเล่นในเรื่อง
ดาราดาราอันนี้อันนี้พี่ตั๊ก อันนี้กบ
กบสุวนันท์
อันนี้พอ
เล่นเรื่องเดียวแล้วก็พอนะ
ปิติต้องแต่งงานกับสรุตา
ผมรักอยู่กับปานดาว
ใช่
ฉันเตรียมพิธีการไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่นี่มันคุมถุงชนกันชัดๆ
ยังไงก็ต้องแต่ง ไปแต่งเดี๋ยวนี้เลย
คุณปิติ
ไปที่ไหนอ่ะ
ไป
โอ้คุณแม่